ติดกล่องลุ้นโชคกับ CTH พิเศษสำหรับสมาชิก CTH ทุกท่านกับแคมเปญติดกล่องลุ้นโชคกับ CTH เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา บริษัท CTH จำกัดมหาชน ได้ทำการจับรางวัลสมาชิกที่ติดกล่อง CTH ผู้โชคดีลุ้นรับรางวัลรถจักรยานยนต์ Honda Click หนึ่งรางวัลทุกสัปดาห์ โดยมีคุณพุทธิพงษ์ธรรมวิชัย รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร สายงานวางแผนและปฏิบัติการ ให้เกียรติเป็นผู้จับรางวัล และผู้โชคดีสำหรับสัปดาห์นี้คือ นอกจากนี้ CTH ยังแจกไม่อั้นกับสมาชิกผู้โชคดี ติดกล่องลุ้นโชคกับรางวัลอื่นๆอีกมากมาย อาทิ ทีวี Samsung แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้ว จำนวน แปด รางวัล รวมมูลค่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท รางวัลแพ็กเกจพรีเมียร์ลีก จำนวน ยี่สิบสอง รางวัล รวมมูลค่า แปดพันแปดร้อย บาท และในวันเดียวกันนี้ คุณพุทธิพงษ์ธรรมวิชัย ยังได้ให้เกียรติเป็นผู้จับรางวัลทีวี Samsung แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้ว จำนวน แปด รางวัล และรางวัลแพ็กเกจฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจำนวน ยี่สิบสอง รางวัล โดยมีรายชื่อผู้โชคดีดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้โชคดีที่มีรายชื่อบนหน้าจอ กรุณารอรับการติดต่อกลับจากทาง CTH หรือตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท CTH ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สำหรับผู้ที่พลาดการจับรางวัลในครั้งนี้ อย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ เราจะมีการจับรางวัลเช่นนี้ทุกๆสัปดาห์ เป็นเวลาถึง สิบสอง สัปดาห์ด้วยกันค่ะ ตั้งแต่ เจ็ด มิถุนายน ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สัปดาห์สุดท้าย สามสิบ กันยายน CTH ยังแจกรางวัลใหญ่ ให้คุณลุ้นรับรถยนต์ Toyota Prius หนึ่ง คันไปเลยค่ะ อย่าพลาดการจับรางวัลติดกล่องลุ้นโชคกับ CTH ครั้งต่อไปนะคะ ไม่แน่ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณค่ะ